ติ๊กเป็นคนที่ ต้องบอกว่าใจดีมากๆเลยเนาะคือใจดีแบบสุดๆเลย
ถามว่ามีเรื่องทะเลาะกันไหมมีค่ะ
อันนี้คือปลาคล้ายๆปลาร้าทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้คือมาต้องซื้อนะคะ อันนี้เป็นไข่แซลมอนในน้ำเกลือทุกคนดูโคตรแซลมอน
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีเลยเนาะวันนี้นะคะบีอยู่กับ พี่ติ๊ก ขับรถจ้ะพี่ติ๊กขับรถ พี่ติ๊กขับรถก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเราจะมาทำคลิปนะคะ รีวิวสามี เอาจริงบีก็ไม่รู้ว่ามีใคร <laughs> ในโลกนี้เขาทำหรือเปล่าแต่คือ บีก็อยากจะมาบอกถึงตัวตนจริงๆของพี่ติ๊กเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ได้ดูแค่ผ่านคลิปไปแบบ
เฮ้ยทำไมแบบหน้าโหดจังทำไมเขาไม่ยิ้มเขาใจดีจริงหรือเปล่าด้วยนี่นั่น
อะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเนาะเท่าที่อย่างที่บีได้ บอกไปในคลิปนะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวพี่ติ๊กนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงกันแน่เนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็นั่นนะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้เรากำลังขับรถมาเรากำลังจะขับรถไปที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะคือเราจะ พอดีเรามี holiday ไงเราก็เลยจะขับรถไปเรื่อยๆเนาะจะไปร้านค้าที่หนึ่งนะคะที่เขาขายแบบพวกปลาสดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นเนาะเดี๋ยวบีจะถ่ายแบบช็อตสั้นๆมาให้ทุกคนดู โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะพี่ติ๊กเป็นคนยังไงนะคะพี่ติ๊กเป็นคนที่ ต้องบอกว่าใจดีมากๆเลยเนาะคือใจดีแบบสุดๆเลยทุกคนต่างจากหน้าตาอย่างที่บีเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นน่ะก็ถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้ว่าเขาไม่ชอบออกกล้องนะคะเป็นฝรั่งที่ไม่ชอบออกกล้อง คือแบบบีจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของบีอะไรอย่างเงี้ยบีก็ทำคลิปของตัวเองไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากจะออกเนี่ยเขาก็จะมาออกเองเราจะไม่มีการบังคับกันแบบเฮ้ยเธอมาออกกับฉันหน่อยมานั่งกินกับฉันหน่อยนู่นนี่นั่นจะไม่ใช่แบบนี้เนาะเราก็ให้อิสระในแบบนี้ของเขาเนาะเพราะว่ามีหลายคนแบบเฮ้ยทำไมแบบทำไมแฟนฝรั่งสามีฝรั่งคนอื่นเขาแบบมานั่งกินข้าวด้วยทำไมแบบของบีไม่มานั่งกินด้วยคือบีไม่ได้คือเขาไม่อยากออกไงทุกคนเราก็ให้อิสรภาพในการตัดสินใจอันนั้นของเขาเนาะเขาไม่อยากออกเราก็ไม่ได้บังคับกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้บังคับบีว่าบีต้องมาทำคลิปนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบเราไม่มายุ่งกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะนั่นแหละก็ พี่ติ๊กนะคะเป็นคนที่ดูแล ทุกอย่างจริงๆเกี่ยวกับบีนะคะก็คือว่าตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยบีทำงาน เขาดูแลยังไงเขาก็ ยังดูแลอย่างนั้นอยู่ และยิ่งทุกวันนี้ยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้นไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เมืองไทยอ่ะเขาก็จะส่งแบบเป็นแบบ เป็นเงินเดือนให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคนะทุกคน เป็นเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราย้ายมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาก็คือเราจะคุยกันตั้งแต่ตอนแบบตอนนู้นเลยทุกคนว่าเรามีค่าใช้จ่ายนะ เราต้องบอกว่าแบบส่งแม่นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊กก็ดูแลเรื่องนี้ไปนะคะณปัจจุบันที่บีย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์เนี้ย ก็ พี่ติ๊กเป็นคนที่โอนเงินให้แม่บีนะคะ คือแต่ว่าเราอ่ะจะเติมเต็มส่วนที่แบบว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากได้นู่นได้นี่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยคือเราจะโอนเพิ่มให้อะไรเงี้ยแต่ทุกเดือนนะปัจจุบันนี้พี่ติ๊กก็ยังให้เงินเดือนแม่บีอยู่เนาะ นั่นแหละเผื่อแม่ดูด้วยจะได้รู้แต่จริงๆเขาก็น่าจะรู้แหละนั่นแหละก็นั่นนะคะก็รวมถึง ตัวบีด้วยแต่ตอนนี้คือแบบว่าเขาให้เงินเดือนน้อยลงแล้วแต่ก็ยังให้อยู่นะพูดถึงแต่บีก็บอกเขาตลอดนะไม่ต้องให้แล้วเพราะว่าบีมีงานทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เขาดูแลคือดูแลดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารอย่างนี้คือแบบว่าคือดีสุดๆเลยบีเป็นคนที่ไปทำงานแล้ว ต้องเอาอาหารไปกินอาหารเที่ยงไปกินอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้ออาหารเที่ยงว่าบีชอบแบบไหนเขาก็จะซื้อมาไว้ที่ตู้เย็นมันจะมีมุมนึงของที่บ้านนะที่ตู้เย็นน่ะเขาก็จะเรียงไว้ให้ต้องกินอันบนก่อนนะอันแล้วเขาซื้อมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปสอดแบบเรียงข้างล่างถัดไปอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบอันบนก่อนอะไรเงี้ยทุกวันทุกวันอ่ะเวลาบีเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยบีไม่รู้เลยบางทีพอไปถึงที่ทำงานบีถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้คือแบบว่าบีต้องกินวันนี้นะอะไรเงี้ยเพราะบางทีบีหยิบมาจากตู้เย็นเสร็จปุ๊บบีก็ใส่ กระเป๋าไปเลยเงี้ยทุกคนโดยไม่ได้ดูว่าวันนี้คือมันอาหารอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับ แบบ เซอร์ไพรส์ทุกวันว่าเฮ้ยอ๋อวันนี้กินอันนี้นะอะไรเงี้ยแต่ก็มีบางอย่างที่เราแบบกินแล้วไม่ชอบเงี้ยก็ต้องบอกเขาให้ feedback เขาไปว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะเธออันนี้มันหวานจัดอันนี้ฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเพราะไม่งั้นนะเขาจะซื้อมาซ้ำแล้วก็อะไรที่ชอบเราก็ต้องบอกเพราะว่า เขาก็จะได้ซื้อมาซ้ำอะไรเงี้ยนั่นแหละเรื่องเกี่ยวกับบ้านนู่นนี่นั่นเขาก็ดูแลคือดูแลทุกอย่างเลยคือเป็นผู้ชายที่แบบว่าทำงานบ้านหมายถึงว่านอกบ้านแล้วก็ในบ้านหมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรเสียนู่นนี่นั่นเงี้ยเป็นผู้ชายเต็มตัวมากก็คือสามารถที่จะซ่อมแซมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนได้หมดเลยเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วเขาชอบทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ ข้างในบ้านอย่างเงี้ยบีก็เป็นคนที่ดูดฝุ่นพี่ติ๊กทำก็คือ เอาพวกล้างจานอย่างเงี้ยเอาจานเอาเจินเข้าแบบเครื่องล้างจานอะไรเงี้ยพอมันแบบว่าเสร็จก็เอาออกมาจากเครื่องล้างจานก็เก็บเข้าที่เดิมแล้วเขาก็จะเป็นคนซักผ้าอย่างเงี้ย ซักผ้านะปัจจุบันบียังไม่รู้เลยว่าที่ย้ายบ้านมาใหม่นะไม่รู้ว่าเปิดปิดตรงไหนคือแบบว่าฮามากเลยมีอยู่วันหนึ่งมีครั้งหนึ่งที่บีถามว่าเธอเปิดยังไง <laughs> พี่ติ๊กยืนมองบีแบบว่าแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย ก็คือว่าเขาทำงานอยู่ที่บ้านไงทุกคนเราก็เลยเราไปทำงานนอกบ้านใช่ไหมแล้วเขาทำงานอยู่ที่บ้านเขาคุยโทรศัพท์ทั้งวันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่าประชุมทั้งวันอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่มีอะไรทำไงเขาก็เอาผ้ายัดเข้าเขาก็จะรู้ว่า อะไรนะน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ดีนะคือทุกอย่างใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง สบู่นู่นนี่นั่นครีมอาบน้ำคือทุกอย่างดูแลหมดเลยแม้กระทั่งแชมพูที่บีใช้ประจำเงี้ยเวลาเขาไปเขาก็จะซื้อมาแบบตุนไว้คือตุนไว้ทุกอย่างผ้าอนามัยอย่างเงี้ยก็ซื้อมาตุนไว้ให้บี <laughs> คือแบบทุกเม็ดจริงๆดีทุกเม็ดนะคะดีทุกอย่างจริงนั่นแหละก็รวมไปถึงอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนมาบ้านอย่างเงี้ยนางก็จะเป็นแบบฝ่าย entertain เพื่อนแบบฝ่ายเซิร์ฟนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะชอบแล้วนางชอบไงให้เพื่อนมาบ้านเลยจะได้มีเพื่อนคุยนู่นนี่นั่นจะแบบเป็นคนสนุกสนุกแต่คือถ้าดูผ่านคลิปอะก็จะไม่ดูแบบเหมือนเขาซีเรียสแบบอะไรเงี้ยเขาอายกล้องทุกคนบอกตามตรงเขาอายกล้องเห็นไหมคือแบบจะหลบหลบตลอด นี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วก็ยังหลบกล้องตลอดแต่ถ้าวันไหนที่เขาอยากจะออกจริงๆเขาก็จะแบบมาแบบ อะไรข้างหลังอะไรเงี้ยนั่นแหละก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะก็พอดีว่าเรามีอยู่กัน2คนเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเขาดูแลแม่กับพี่สาวไงหมายถึงว่า เวลาซื้ออะไรเงี้ยก็นึกถึงตลอดนึกถึงแม่นึกถึงพี่สาวแล้วก็นึกถึงเราอะไร
อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบควบคู่แล้วเขาชอบไปช็อปไงไปแบบไปซื้ออาหารไปซื้อของแบบอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากเลยที่บีจะไปซื้ออาหารเข้าตู้เย็นอะไรเงี้ยบีก็เลยว่าเขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงทุกคนคือแบบดูแลเกี่ยวกับเรื่องแบบซื้ออาหารตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอ้ยเราไม่ได้ซื้ออะไรเราไม่ได้อะไรเลยบีรับผิดชอบ เรื่องของตัวเองเนี่ยแค่ค่าโทรศัพท์อย่างเดียวเลยทุกคน
แต่ว่าแล้วก็เรื่องค่าบ้านเพราะว่าเราตกลงกันไว้ว่าเราคนละครึ่งใช่ไหมนั่นแหละบีก็จ่ายค่าบ้านของบีเนี่ยเขาก็จ่ายค่าบ้านของเขาก็คือคนละครึ่งจริงๆนั่นแหละก็ตามเนี่ยค่ะแล้วก็มีอะไรอีกอะ เนี่ยค่ะเรื่องแบบว่าใส่ใจเรื่องแบบ มัน เนื่องด้วยว่าเราแบบอยู่ด้วยกันมานานอะเนาะ12เนี่ย13 ปีแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับคุยกันเป็นเพื่อนถ้าทุกคนเห็นแบบตลอดเนี่ยบีกับพี่ติ๊กคุยกันไม่เหมือนสามีภรรยาเลยทุกคนกลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ใส่ใจเขาบีก็ใส่ใจเขาเขาก็ใส่ใจบีดีมากแต่ถามว่ามีเรื่องทะเลาะกันไหมมีค่ะมี มันจะเป็นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่า เขาอ่ะจะเป็นคนที่ เป็นเด็กนักเรียนที่ฉลาดไงทุกคนเรียนอะไรก็เต็มตลอดเต็ม10เต็ม10เต็ม10ตลอด เขาก็เลยเวลาเราถามอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะ ยกมาตั้งแต่แบบว่าเธอควรจะรู้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยนะว่ามันเป็นยังไงแต่บีเป็นคนที่ ถ้าถามแล้วเรารีบเราอยากจะได้คำตอบเราก็อยากจะได้แค่คำตอบคำตอบนั้นทุกคนเข้าใจไหมแต่เขาบอกว่าไม่ได้เธอต้องรู้ว่ามันเป็นมายังไงนู่นนี่นั่นทุกคนหนึ่งข้อถ้าบีถามเนี่ยกลายเป็นแบบโอ้โหอธิบายเป็นชั่วโมงซึ่งบีไม่มีเวลามานั่งฟังอะไรขนาดนี้แล้วเราเป็นคนแบบเนี่ยถ้าถามแบบกับสามีไงถ้าถามคนอื่นทุกคนคงเป็นถ้าถามคนอื่นก็คงบอกว่าไม่ใจร้อนแต่ถ้าถามสามีอะไรเงี้ยอยากจะให้เขาตอบทันทีใช่ป่ะนั่นแหละเราก็แบบขี้เกียจมานั่งฟังอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายก็ได้ขอคำตอบก่อนอะไรเงี้ย เวลาบีไปเรียนอย่างเงี้ยบีไม่เข้าใจคำคำนี้หมายถึงอะไรทุกคนอธิบายไปอธิบายคือแบบโอ้โหบีแบบ คือเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยเวลาเขาที่แบบว่าอธิบายให้เราฟังเราก็เลยจะแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยคือแบบ อธิบายอยู่นั่นแหละอธิบายไม่จบสักทีเวลาเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนกันทุก
คนเขาก็จะชอบมาเล่าให้ฟังบีเนี่ยข่าวมันเป็นอย่างนี้นะช่วงโคโรนาไวรัสเนี่ย โคโรนาไวรัสเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันมาจากนี่นะแล้วตอนนี้ที่ประเทศเนี่ยมันเยอะมากค่ะบีก็ติดตามเข้าใจไหมแต่เขาคือแบบคือมันก็ไม่มีคนคุยไงมันก็อยู่กันแค่สองคนอะไรเงี้ยเออนั่นแหละเขาก็จะเล่าให้ฟังบีก็จะมีแบบว่าใส่หูฟังตลอดเวลา <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจคือว่าเขาก็คุยไปของเขาเงี้ยเขาก็จะไม่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนไม่ขี้โมโหอะทุกคนเออไม่ขี้โมโหชอบให้อธิบายมีเหตุผลมีอะไรต้องบอกนะไม่ได้แบบว่าเข้าทรงได้นะคือแบบว่าต้องรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ได้นะไม่เหมือนผู้ชายไทยนะคะฝรั่งเนาะ มีอะไรต้องคุยต้องบอกพูดตรงๆไปเลยตรงๆไปเลยเขาไม่มีแบบอุ้ยต้องหักหาน้ำใจกันไม่ค่ะไม่เขาคุยกันที่ครอบครัวของเขาที่คุยกับแม่อย่างเงี้ยก็จะคุยแบบตรงๆกันไปเลยไม่ได้กลัวว่าอุ้ยจะน้อยใจจะเสียใจไม่เขาจะชอบมากกว่าเขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเขาไม่สามารถเข้าทรงเราได้ไงว่า <laughs> อ๋อคิดอย่างนี้อยู่นะไม่มาเออประมาณเนี้ยทุกคนเราก็ต้องบอกเขาไปตามตรงนั่นแหละก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกที่เป็นแบบจุกจิกอะไรเงี้ยใส่ใจดูแลดีมากเป็นคนชอบเสิร์ฟเวลาบีอยู่บ้านอย่างเงี้ยทุกคน ก็ อย่างเช่นหน้าหนาวอย่างเงี้ยตอนเย็นมาละถ้าบีนั่งอยู่ที่โซฟาจะดื่มไหมนี่ไหมดื่ม โกโก้เออส่วนมากบีจะชอบใส่โกโก้แล้วก็ใส่แบบมิ้นท์ที่มันเป็นแบบว่าแอลกอฮอล์นิดนึงเงี้ยมันก็จะแบบว่ารู้สึกดีเวลาเรากินเข้าไปแบบเออจมูกก็จะโล่งอะไรเงี้ยเออนางก็จะแบบจะเอาโกโก้หรือว่าจะเอาพวกว่าชาอย่างอื่นอะไรเงี้ยบีก็โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเองอะไรประมาณนี้ว่าไม่ไม่เดี๋ยวจะอุ่นให้เลยอะไรเงี้ยคือแบบ เขาจะชอบแบบบริการนะทุกคนเออชอบบริการมาก นั่นแหละอะไรที่บอกว่าไวน์ดีๆนางก็จะเฮ้ยบีชิมไหมอันเนี้ยคือแบบโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราบอกโอ้อันนี้ไม่โอเคไม่ไปต่อไม่ให้ไปต่ออะไรเงี้ยนางก็จะอ้าวเหรออะไรเงี้ยก็จะแบบแอบงอนๆนิดนึงเพราะว่านางแบบอุตส่าห์สรรหาอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ถูกปากเราเงี้ยเออนั่นแหละแล้วนางก็จะแบบชอบเอนเอียงมาฝั่งเราอะไรเงี้ยเออเออแต่อันนี้มันก็อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละบางทีบีก็เลยแบบนั่นแหละเขาชอบอะไรเขาชอบดื่มอะไรก็เลยหยวนๆไปอะไรเงี้ยแต่บางทีที่แบบอย่างที่บีบอกไปพอย้ายมาอยู่บ้านใหม่ก็จะไม่กลแล้วเพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าถ้าสมมติว่าถึงแม้จะซื้อบ้านใหม่ด้วยกันเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการแบบทำให้บีแบบไม่นอน นอนไม่หลับแล้วก็กลนมากอะไรเงี้ยก็เลิกได้นะคะอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนคือมันมีผลต่อจิตมากเลยคือแบบถ้าเราไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแล้วเราทำงานกับหมอใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าเออมันต้องได้นอนเต็มที่นู่นนะเพราะหัวสมองมันต้องใช้ตลอดเวลามันต้องแล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออนั่นแหละมันก็เลยแบบ เออแต่คือแบบดีขึ้นมากๆเลยก็จะดื่มเฉพาะเนี่ยแหละวันที่วันหยุด แล้วก็พวก holiday พวกแบบว่าศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยวันอาทิตย์ก็จะแบบว่าไม่ค่อยดื่มแต่ว่าก็แล้วแต่สถานการณ์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบดีขึ้นมากเรื่องแบบดื่มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรื่องอื่นที่แบบว่าที่ผู้ชายทั่วไปควรจะมีอย่างเงี้ยคือแบบมีหมดเลยคือรู้สึกแบบโอ๊ยตัวเองโชคดีมากคือโชคดีมากจริงๆนะทุกคนบีไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้คือ ผู้ชายคนอื่นกับสามีภรรยาคนอื่นคู่อื่นอ่ะก็คงจะ ทำแบบนี้เหมือนกันแต่เผอิญว่าบีทำคลิปไงทุกคนเออบีก็เลยได้ออกมาบอกทุกคนแล้วก็หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมเออบีคิดว่าหลายๆคู่ก็คงจะเป็นเหมือนกันนั่นแหละแบบเนื่องด้วยว่าอยู่สองคนไงไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็จะโอเคนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปดูหนังดู คอนเสิร์ตกันบ่อยอะไรเงี้ยแต่บางทีบีก็ไม่ได้ลงคลิปให้ดูด้วยนะเพราะบางทีมันก็ฉุกละหุกที่จะไปอะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราถึงครึ่งทางแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่ช็อปนะว่าเราจะได้อะไรเดี๋ยววันนี้เผื่อมีแซลมอนตัวใหญ่อะเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าช็อปเนี้ยมันจะมีปลาแซลมอนเป็นแบบ 5 กิโล10 กิโลซึ่งมันใหญ่มากแต่เดี๋ยวดูครั้งนี้นะคะ เขาจะมีมาหรือเปล่าเนาะแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถรัวๆวันนี้ 12 องศานะคะลบ 12 องศานะทุกคน ฝั่งเนี้ยรู้สึกว่าหิมะจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูค่ะทุกคน นู่น หิมะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฝั่งบ้านบีจะเยอะกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ช็อปเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมที่แบบว่าบีคิดไม่ออกตอนนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะใต้คอมเมนต์เลยเนาะพี่เด็ก
โอเค บีเบาไอ้นี่ไงราดิโอบีเบาวิทยุไงทุกคนเออเพื่อที่จะแบบทำคลิปให้ทุกคนดู นั่นแหละก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวขอให้ลูกพี่แบบว่าเปิดเพลงดังๆก่อนเพราะนางชอบเปิดเพลงดังในรถไงคือแบบว่าเนาะจะได้ขับรถแบบชิลๆอะไรอย่างนี้โอเค เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
มาถึงแล้วจ้าทุกคนดูบีเจอปลาเนี่ยมันได้คล้ายแบบปลา อะไรสักอย่างนะบ้านเราเมื่อกี้เข้าเน็ตดูนะคะ ราคาดีมากดู5ยูโร90นี่เนาะเดี๋ยวบีจะเอาไปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวเพื่อนๆจะมากินข้าวที่บ้านบีเนาะเดี๋ยวบีเอานี่ไป ทุกคนดูเขามีปลาไหลด้วยนะ นี่ดู ปลาไหลหั่นชิ้นจ้ะ อันนี้คือปลาไหลลมควันนะทุกคน นี่นะคะ Savu ankerias นี่ ดูค่ะ เราก็ถอย อย่างนี้ก็ได้ 7 ยูโรคือแพงมากอันนี้คือดูต่อกิโล29 30 ยูโรอ่ะ30 ยูโรคูณ4 40ค่ะ เดี๋ยวได้เป็นเงินไทย อันนั้นคือต่อกิโล ไม่เอาค่ะ อันนี้คือปลาคล้ายๆปลาร้าทุกคน เนี่ยค่ะ ซิลเลยคล้ายๆแบบ ที่มันอยู่ในที่เราเปิดกินกับพวกมันฝรั่งต้มอะไรเงี้ยทุกคนคืออร่อยหน้านี้แต่ว่ามันจะออกแบบคล้ายๆแบบปลาร้าแต่ว่ามันไม่รุนแรงแบบบ้านเราเนาะ นี่นะคะ แต่คืออร่อยนะ นี่ อันนี้คือต่อถุงก็ประมาณ 3-4 ยูโรก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่คือใหญ่เกินไปอ่ะ ไม่เอา ทุกคนอันนี้คือมาต้องซื้อนะคะ อันนี้เป็นไข่แซลมอนในน้ำเกลือนะคะ นี่เนาะ แต่เค็มอ่ะ เคยซื้อไป แต่ครั้งนี้บีคิดว่าคงไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า มันเค็ม นะคะ มันก็อร่อยดี หรือว่าจะเอาอันเล็กก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวถามพี่ติ๊กดูก่อน คือมาที่นี่ต้องซื้อเนาะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก นู่นเดี๋ยวเราจะไปดูมุมนี้กัน มุมนี้ก็คือเที่ยวขายพวกปลาพวกอะไรเงี้ย อันนี้เป็นปลาลมควันทั้งหมดเลยนะ นี่นะคะ ปลาลมควันลมควันลมควันนู่น แต่ฝั่งนู้นนะปลาสดปะทุกคนดูโคตรแซลมอน ใหญ่มาก ต่อกิโลอ่ะ12 ยูโร90นะ13 ยูโรอ่ะ แต่ตัวนี้คือเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองถามเขาดู ใหญ่มาก โอ้โห สุด ดูแผนกเฉือน ตึงนะ ดีงาม ไม่ธรรมดา อันนี้คือความภูมิใจมาก เวลาบีไปช็อปแล้วเห็นแบบว่าอย่างเงี้ย เห็นไหมตราแม่ครัวอะไรเงี้ย คือมันเป็นภาษาไทยคือแบบ สุดมาก อันนี้เป็นหอยซอสหอยนางรมนะคะ ขวดเล็กกับขวดใหญ่ ขวดเล็กกับขวดใหญ่ แล้วก็จะมีน้ำปลาตาปลาหมึกเนาะ คือแบบโอ้ยรู้สึกดีมากจริงๆนะทุกคน บอกไม่ถูกอะ ในช็อปฝรั่งเจอของไทยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบจะรวมๆแบบของยี่ห้ออื่นด้วยเนาะ ก็แต่ว่าแถวบ้านบีมีไงบีก็เลยจะไม่แบกกลับนะคะ เพราะราคาเท่าๆกัน